เคยมีคนถามเธมว่าเธมมีวิธีการในการโน้ตหนังสือที่เธมอ่านยังไงให้เธมสามารถเข้าใจแล้วก็สามารถกลับมาหาได้ว่าเฮ้ยอะไรคือประเด็นที่จำเป็นอะไรคือประเด็นที่สำคัญมากๆในหนังสือเล่มนั้นๆที่เธมอ่านมาเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่หลายๆคนสงสัยซึ่งในวันนี้เธมจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนั่นเอง สวัสดีครับผมเธมส์นะครับผู้เขียนหนังสือ THINK ต่างและเปลี่ยนงานประจำธรรมดาเป็นวิชาสร้างชีวิตนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างที่บอกเนาะเรื่องในวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ note taking ในหนังสือยังไงให้คุณสามารถที่จะจำมันได้กลับมาหาข้อมูลทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทำให้คุณสามารถอ่านหนังสือได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นพวกนี้ดีกว่าคืออ่านจบแล้วไม่ลืมนะครับอ่านแล้วจำได้ง่ายขึ้นนำไปใช้ต่อได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับเนื่องจากเธมเป็นคนที่อ่านหนังสือมาเยอะมากๆนะครับแล้วก็วิธีการเหล่านี้ที่วันนี้จะเอามาเล่าสู่กันฟังเนี่ยต้องบอกว่าเป็นวิธีการที่ก็ค่อยๆมีการปรับปรุงพัฒนามาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งได้มาเป็นวิธีการ7ข้อเนี่ยที่จะมาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้นะฮะว่าขั้นตอนของการทำ note taking ที่เธมใช้อยู่เนี่ยมันเป็นแบบไหนอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะไปดูถึงวิธีการทั้ง7ข้อที่เธมบอกเลยนะฮะเรามาดูกันก่อนว่าเฮ้ยเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้างในการที่มาทำการ take note ในครั้งนี้ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการโน้ตหนังสือครั้งนี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกัน3อย่างหลักๆนะฮะอย่างแรกคือปากกาอย่างที่2คือไฮไลท์และสุดท้าย Post-it 3อย่างนะครับ ซึ่งต่อไปเราจะมาดูกันนะครับว่าขั้นตอนที่ทำใช้ในการ take note เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด7ขั้นตอนนะครับ7ขั้นตอนเดี๋ยวเราไปดูกันทีละอันนะครับอย่างแรกเลยนะจริงๆแล้วเวลาเราอ่านหนังสือเนี่ยนะฮะอันนี้จริงๆเป็นหนังสือใหม่เนาะ แล้วก็เธมอาจจะอ่านไปได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอ่านไปได้ประมาณเนี้ยนะครับอย่างแรกเลยนะครับสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องทำนะครับสำหรับการโน้ตประเด็นเหล่านี้ก็คือ การ ขีดเส้นใต้ในหนังสือ นะในประเด็นที่มันสำคัญสำคัญต่างๆนะครับผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพเนี่ยผมว่าอันนี้ทุกคนน่าจะทำกันอยู่แล้วเราก็ไม่มีอะไรนะฮะก็คือขีดเส้นใต้ในประเด็นที่สำคัญนะครับ นะอันนี้คือข้อที่1นะครับข้อที่2ครับที่อยากจะ แนะนำให้ลองทำกันดูแล้วกันก็คือเธมใช้วิธีการตี box นะครับตรงนี้นะถ้าทุกคนเห็นนะครับนี่คือ box เนาะ box เหล่านี้ครับ ตีทำไม ตีเพื่อเป็น keyword ในเรื่องนั้นๆนะครับเอาง่ายๆคือ keyword คือเป็นสิ่งที่เมื่อเรากลับมาอ่านแล้วครับเฉพาะ paragraph ตรงนั้นเนี่ยเราจะได้รู้ว่าอ๋อ paragraph ตรงนั้นเนี่ยมันมีประเด็นอะไรที่เป็นสิ่งสำคัญสำคัญบ้างนะครับ นี่คือการตี box ลงไปนะครับอย่างที่3นะครับถ้าทุกคนเห็นในตรงนี้เนาะเราอยากให้ทุกคนลองใช้ที่ว่างนะฮะ ที่ว่างนะครับนี่นะฮะ ที่ว่างรอบตัวหนังสือเนี่ยให้เป็นประโยชน์ นะครับอย่า เสียดายหนังสือเนาะหนังสือจริงๆเราเอาไว้อ่านเพื่อประโยชน์คือการทำความเข้าใจกับข้อมูลการ linkage เรื่องต่างๆ ในหัวของตัวเองรวมถึงการ ดูว่ามันมี reference อะไรที่สามารถนำไปใช้ต่อได้บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ย จะใช้ประโยชน์จากหนังสือให้ดีที่สุดเนี่ยก็ต้องโน้ตมันนะครับมีพื้นที่ตรงไหนอะไรที่เป็น key สำคัญเนี่ยก็โน้ตมันให้หมดเลยนะครับนี่คือข้อที่3นะครับซึ่งข้อที่3นี้เองนะครับจะนำมาสู่ในข้อที่4นะครับข้อที่4ก็คือ อยากให้ทุกคนเนี่ย ทำการแบ่ง story นะครับ ในแต่ละหน้า โดยการทำเครื่องหมายเอาไว้ตรงที่ว่างด้านซ้ายตรงนี้นะครับที่ว่างด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพแล้วกันเอาหนังหน้านี้ดูง่ายหน่อยนะฮะ เราจะเห็นว่าเนี่ยเราพยายามจะแบ่งหมวดของ กลุ่มของ story โดยใช้เครื่องหมายบางอย่างนะครับ เนาะอันนี้นะฮะนี่ นะครับอันนี้เป็นหมวดของ story ของมันซึ่งเครื่องหมายที่เทมใช้ในการทำกลุ่มของ story เนี่ยจริงๆมีอยู่2แบบนะครับเนี่ยนะฮะมีดอกจันมีจุดนะครับเห็นไหมอันนี้ทำเพื่ออะไรเพื่อแบ่งให้เห็นว่าแต่ละ หน้าเนี่ยนะฮะมันมี paragraph ที่เป็นแบบกลุ่มของ story เนี่ยแบ่งเป็นกี่อันบ้างที่เป็นเรื่องสำคัญยกตัวอย่างเช่นหน้า21นี้นะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีกลุ่มของ story อยู่ด้วยกันทั้งหมดก็คือ1 2 3 4 และ5นะครับจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5กลุ่ม story ที่สำคัญในหน้านี้นะครับซึ่งอย่างที่เทมบอกว่าเครื่องหมายที่เทมใช้มีอยู่2แบบใช่ไหมมีจุด กับมีดอกจันนะครับ จุดเนี่ย เป็นเหมือน เรื่องทั่วๆไปแต่ว่า ดอกจันเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า นะครับเป็นไฮไลท์อ่ะพูดง่ายๆนะครับเป็นไฮไลท์คือใช้ดอกจันนะครับนี่คือข้อที่4นะครับถัดมาครับข้อ5เนาะ นอกจากตัวเครื่องหมายที่ทุกคนเห็นแล้วนะครับทุกคนจะเห็นอีกว่าเทมเขียน keyword เอาไว้ด้านหน้า ตรงตำแหน่งเดียวกับ จุดที่เราแบ่งกลุ่มของ story ด้วย นะครับเราเขียนแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วประเด็นของกลุ่ม paragraph นั้นๆนะฮะมันมีประเด็นเรื่องอะไรที่สำคัญบ้าง เช่นกลุ่มนี้ เป็นเรื่อง filter idea กลุ่มนี้เป็นเรื่อง photo รูปแรกของแอป หรือว่ากลุ่มนี้เป็นเรื่องของความเขาให้ความสำคัญกับความรู้สึกกับความเรียบง่ายมากกว่าเทคโนโลยี เป็นต้นนะครับหรือว่าอย่างอันเนี้ยเราก็จะเห็นว่าอ๋อเป็นเรื่องของการที่เราบอกว่ามันมี social network อยู่2ประเภท two kinds of social networks อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับคือ keyword ด้านหน้าเนี่ยจะเอาไว้บอกว่า paragraph นั้นน่ะ มันพูดถึงประเด็นอะไรที่สำคัญบ้างนะครับนี่คือข้อที่5นะฮะถัดมาข้อ6นะครับจริงๆแล้ว ถ้าเราอ่านจบทั้งบทแล้วนะครับ สิ่งที่อยากให้กลับมาทำก็คือการไฮไลท์นะครับ ถัดมาข้อที่7นะครับ มันก็คือการ เอา flag เนี่ยมาใช้แล้วนะฮะ flag เนี่ยใช้ทำอะไรนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นไปในตอนแรกเราที่มันจะมี flag ติดไว้แล้ว 2 อันนะครับ ก็คือใช้ติดสำหรับบอกว่าเรื่องไหนคือประเด็นที่สำคัญมากๆที่เราอยากจะ เวลากลับมาค้นหาแล้วเนี่ยนะฮะเราจะสามารถ เข้าไปสู่หนังสือจุดนั้นได้อย่างรวดเร็วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในเคสเนี้ยอาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนไอเดียนะครับของหนังสือ ไอเดียเดิมนะครับ จากไอเดียก่อนที่จะเป็น Instagram นะครับว่าคิดยังไงก็ถึงเปลี่ยนไอเดียเหล่านั้น มาเป็น Instagram ในปัจจุบันเป็นต้นเนาะเนี่ยเราก็จะใช้ flag พวกนี้นะฮะก็ติดไปนะครับค่อยๆไล่ไปทีละประเด็นทีละประเด็นที่เป็นประเด็นที่สำคัญนั่นเองและนี่ก็คือวิธีการโน้ตหนังสือทั้งหมด 7 ข้อของเธมนะครับ เดี๋ยวเธม ทวนอีกทีหนึ่งนะครับ อันดับแรกเนาะขีดเส้นใต้นะฮะ อันดับที่2นะครับตี box ในสิ่งที่มันเป็น keyword นะครับใน paragraph นั้นๆนะครับ อันดับที่ 3 ใช้พื้นที่ว่างนะครับ รอบๆหนังสือให้เป็นประโยชน์นะครับ ข้อที่4นะฮะถัดมาก็คือแบ่งกลุ่มของ story โดยใช้เครื่องหมายนะครับบริเวณ paragraph ด้านซ้ายนะครับ อาจจะใช้เครื่องหมายอยู่ด้วยกัน 2 แบบ อย่างแรกเลยคือจุด นะฮะอย่างที่ 2 เลยคือนี่นะครับดอกจันเนาะถัดมาข้อที่ 5 ครับ เมื่อเราทำการแบ่งกลุ่มของ story ในหน้านั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราค่อยมาเขียนสรุป keyword นะครับ หรือว่าสรุปเรื่องของ paragraph นั้นๆ นั่นเอง ถัดมาข้อที่ 6 ครับ เราค่อยกลับมานั่งไฮไลท์ทับทีหลังนะครับว่า ในหน้านั้นอะอะไรคือประเด็นที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญมาก บ้างนะครับในแต่ละ paragraph นะครับ อย่างหน้านี้ก็อาจจะดูเยอะหน่อยเนาะเพราะเราถึงขั้นมีขนาดมี flag เอาไว้ด้วยนะครับ แต่หน้าอื่นก็จะเห็นว่ามันก็จะลดน้อยตามกันไปนะครับ แล้วก็ ถัดมาข้อสุดท้ายคือการติด flag นี่แหละนะครับ ในประเด็นที่มันเป็นประเด็นที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันสำคัญมากสำหรับหนังสือเล่มนั้น หรือว่าในบทนั้นๆเป็นต้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นหน้านี้เนาะก็จะเห็นว่าไฮไลท์สีเหลืองเนี่ยเยอะด้วยนะครับ แล้วก็มีจุดมีดอกจันด้วยนะครับ เช่นเดียวกันมี flag ด้วยหมายความว่าหน้าเนี้ยสำคัญมากจริงๆ ลองจินตนาการดูครับว่าพอเราอ่านหนังสือจบเล่มแล้วนะครับ แล้วเราอยากจะกลับมาหาข้อมูลที่อยู่ข้างในนะครับ ออกมาอ่านใหม่ในประเด็นที่เราสนใจไปเป็น reference หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เวลากลับมาอ่านนะครับ สิ่งที่เราทำเลยนะฮะ ก็คือการ follow นะวิธีการที่เราทำใน 7 ขั้นตอนเนี่ยกลับไปนะครับ ยังไงนะครับสมมติผมสนใจแล้วกันผมอยากจะรู้ว่าแอปพลิเคชันที่เป็นแอปพลิเคชันที่มาก่อนที่จะเป็น IG เนี่ยนะฮะไอเดียเบื้องต้นของเขาเนี่ยคืออะไร ผมก็จะเปิดไปที่หน้านี้นะเพราะผมติด flag ไว้แล้วนะครับ เข้ามานะครับ สิ่งที่เราเห็นในหน้านี้คืออะไรครับ เราจะเห็นว่า อ๋อ มันมีจุดนะที่บอกเอาไว้ว่าในหน้านี้มันมีกลุ่มของ story ที่สำคัญกี่กลุ่มบ้าง แล้วเราจะไล่ดูเลยครับว่าเรื่องไหนที่เราสนใจในหน้านี้ โดยการอ่านสรุป keyword หรือว่าเรื่องราวที่อยู่ในจุดซึ่งเอาไว้แบ่ง story group นะครับ เช่น อ๋อ จุดนี้นะบอกถึงเรื่องของบอกว่า อ๋อ มี iPhone มีการ launch ขึ้นมาในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ทำให้ drive เรื่องของ mobile app user นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของคุณ Systrom นะครับ ซึ่งเป็นคุณเป็น founder ของ IG เนี่ยนะฮะ launch application ที่ชื่อว่า Burbn ออกมานะครับ แล้วก็เขาก็พบกับคุณ Steve Anderson ที่ปาร์ตี้นะครับ คุณ Steve Anderson ก็เป็น VC คนหนึ่งเนาะ แล้วก็คุณแอนเดอร์สันเขาก็บอกว่าเขาจะลงทุนให้กับตัวคุณเควินซิสตอมนี้นะครับ แต่ว่าเขาต้องมี co-founder อะไรแบบนี้เป็นต้นทีเนี้ยเท่าที่ผมเล่าให้ฟังตะกี้เนี่ยคุณก็จะเห็นแล้วถูกไหมว่าผมรู้แล้วว่า key story ของหน้านี้ทั้งหมดคืออะไร เดี๋ยวผมยังไม่ต้องอ่านทางหน้าด้วยซ้ำแต่ถ้าผมอยากจะ deep down ลงไปใน detail นะครับ เรื่องที่ผมสนใจเนาะซึ่งสมมุติว่าถ้าผมสนใจเรื่องของว่าคุณแอนเดอร์สันเนี่ยจะมาลงทุนให้กับคุณเควินเนี่ยเขาคิดยังไงนะครับ ผมก็จะเจาะมาที่ paragraph นี้ถูกไหมครับ แล้วก็คุณจะเห็นว่าด้านในเนี่ยนะมันก็จะมีสิ่งที่ผมขีดเส้นใต้เอาไว้นะครับ มีสิ่งที่ผมทำเป็น box เอาไว้ แล้วก็มีสิ่งที่ผมไฮไลท์เอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนจำได้เนาะขีดเส้นใต้ก็คืออ๋อเป็นประเด็นที่อยู่ใน paragraph นั้นๆแหละนะครับ ส่วน box ก็คือเป็น keyword นะครับที่อยู่ใน paragraph นั้นๆนะครับแล้วก็ไฮไลท์เนี่ยก็คือเป็นประเด็นที่เรากลับมาอ่านแล้วรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่อาจจะต้องเน้นหน่อยใน paragraph นั้นๆนะครับ ซึ่งเคสเนี้ยเอาง่ายๆ เราเจาะเข้าไปปุ๊บ เราพยายามจะหา keyword ก่อนเลยนะครับว่า อ๋อ นี่ไง keyword ก็คือว่าประเด็นอยู่ที่ risk ก็คือคุณเควินเนี่ยเป็น founder คนเดียว ซึ่งมันไม่ดี ซึ่งถ้าคุณแอนเดอร์สันจะลงทุนให้ได้เนี่ยนะครับเขาอาจจะขอเป็น 10%ของมูลค่าหุ้นหรือว่า equity เป็นต้น นี่คือประเด็นที่อยู่ข้างในนะครับ ซึ่งเราไล่มาจาก keyword สำคัญสำคัญด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนเห็นแบบนี้นะครับ ทุกคนจะรู้ว่า อ๋อ การที่เราจะมานั่งไล่อ่านหนังสือทั้งหมดอีกรอบหนึ่งเพื่อหาประเด็นที่สำคัญเนี่ย จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ 7 ขั้นตอนในการ take note ที่เธมเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ หวังว่าจะเป็นไอเดียแล้วกันเนาะไม่ต้องทำเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างก็ได้ วิธีการแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ว่าแค่ให้ทุกคนได้เห็นไอเดียครับว่าเฮ้ยเรามีกระบวนการในการคิดและวางขั้นตอนยังไง เพื่อทำการ take note แล้วทำให้เราสามารถที่จะกลับไปหาข้อมูลหรือว่าเข้าใจเรื่องราวเหล่านั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นใช้หนังสือหนึ่งเล่มให้เป็นประโยชน์ให้ได้มากที่สุดทำยังไงนะครับ แล้วก็เนี่ยนี่คือวิธีการที่เธมใช้อยู่ในปัจจุบัน แล้วก็ เธมรู้สึกว่ามันเป็นวิธีการที่ค่อนข้าง work มากๆเลยนะครับ ซึ่งยินดีมากๆเลยนะ ถ้าเพื่อนๆจะมีไอเดียหรือว่ามีวิธีการที่ตัวเองใช้อยู่เนี่ย เราเอามาแชร์ให้ฟังนะครับ สามารถพิมพ์มาได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ฝากเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ กดแชร์ หรือว่ากดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ วิดีโอดีๆ ซึ่งเธมจะเอามาลงเฉพาะในช่องทาง YouTube แบบ Exclusive เท่านั้นนะครับ ทุกคนก็จะได้รับความรู้แบบนี้กลับไปบ่อยๆนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเรื่องราวในวันนี้ครับ ไว้เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปสุดท้ายเหมือนเดิมครับ ขอให้ความสุขในการทำงานและความสำเร็จในแบบที่ต้องการเป็นของพวกคุณทุกคนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ